สมาชิกมาให้ครบหมื่นไร่ แล้วสมาชิกคนนี้ได้สิทธิพิเศษก็คือเขาจะขายข้าวไอ้ไฮบริดเนี่ยจากกิโลร้อยห้าสิบนะเหลือร้อยยี่สิบนะลดให้สามสิบบาทนะแต่ว่าเขาต้องเข้าโครงจรนะก็คือคุณต้องเอาข้าวเราไปเอาปุ๋ยเราไปเอาเครื่องดำเราไปแล้วขายคืนเรานะทุกอย่างเนี่ยครบวงจรหมดโรงเรียนคือสอนให้ปลูกแบบนี้แบบนี้มาขายคืนแบบนี้นะนี่ก็คือแบบ ล้อมไง ล้อมแล้วก็คอยดูว่าไอ้ไอ้สามหมื่นไร่นี่นะคอยดูว่ามันจะต้องโปรโมทว่าโอ้ได้กำไรอย่างนั้นแหละเพราะว่าอะไรเพราะว่า มันจะแบบช่วยชาวบ้านเต็มที่เพื่ออะไรเพื่อว่า สื่อจะไปลงว่าโอ้โหทำกำไรจริงๆนะเนี่ยเนี่ยก็คือเทคนิคของมันเสร็จแล้วพอเยอะเข้าเดี๋ยวมันก็เอาเขาคืนแล้วก็เนี่ย <laughs> เป็นธรรมดาเราก็รู้นะแต่ว่าชาวบ้านจะหลอกจะโดนหลอกง่ายแล้วก็เดี๋ยวก็เหอะเดี๋ยวคอยดูเป็นเหยื่อมัน เพราะจริงๆแล้ว ไอ้เทคนิคพวกนี้มันเป็นเรื่องที่เรารู้เราเรียนไอ้เกษตรมันใช่ไหม คือไฮบริดเนี่ยนะข้อดีมันคือมันจะแข็งแรงกว่าพันธุ์พ่อแม่ มันถึงว่า พันกอพันขอเนี่ยผสมกันแล้วมันจะเลือกคู่ที่ผสมกันแล้วเนี่ยลูกมันจะแข็งแรงนะแต่กอดีอะไรเนี่ยนะออกลูกรวงเร็วกว่านะแต่หน้าอื่นเนี่ยมันคุมไม่ค่อยได้เพราะมันเป็นข้าวจากต่างประเทศใช่ไหมแต่ว่ามันจะแข็งแรงมันจะโตเร็วจะออกลูกอะไรพวกนี้นะ แต่ว่าไอ้นี่คือลูกผสมชั่วแรกเขาเรียก เอฟ หนึ่ง นะมันจะเสมอกันนะแบบนี้นะแต่พอเอา เอฟ หนึ่ง ไปปลูกเนี่ยเขาเรียก เอฟ สอง นะ มันจะผสมรุ่นหลานเนี่ยนะจะกลายพันธุ์สูงมั่งเตี้ยมั่งออกก่อนออกหลังมั่งงอกมั่งไม่งอกมั่งนะจะเป็นสมปีเขาเรียกในอีสานนะนะก็คือ บางเม็ดเนี่ยมันพักตัวใช่ไหมสักเดือนสองเดือนนะมันก็ไม่งอกไงแต่นี่ไอ้บางเม็ดเนี่ยมันพักตัวนะพอไปเพาะเลยก็ขึ้นไงความจริงมันขึ้นแต่ว่าไอ้นั่นมันรอไปอาทิตย์สองอาทิตย์สามอาทิตย์นะมันมีความหลากหลายมากเพราะฉะนั้นเละพลังเนี่ยคอยดูไปปลูกแล้วก็ออกรวงไม่พร้อมกันต้นกระสูงไม่พร้อมกันลูกโอ้ยมันจะเละหมดเลยพอเรารู้เนี่ยเราผสมพันธุ์ข้าวเนี่ยนะ เอฟ สอง เนี่ย มันจะหลากหลายมากเพราะฉะนั้นเราไปเลือกเอาต้นที่ต้องการจริงๆจาก เอฟ สอง เนี่ยนะ ให้ได้แล้วเราก็ทิ้งส่วนที่ไม่ต้องการให้หมดแล้ว เอฟ สาม เนี่ยก็ค่อยๆเข้ามาเข้าที่นะ เอฟ แปด นั่นเฮียลงตัวจริงๆนะเพราะฉะนั้นชาวบ้านเนี่ย เห็น เอฟ หนึ่ง ดีนะเอาไป เอฟ สอง เนี่ยเจ๊งทุกราย เจ๊งหมดแหละมันก็อีก แตงโมจินตรงที่หลาเนี่ยซึ่งเป็น เอฟ หนึ่ง เนี่ยนะชาวบ้านเห็นว่าดีนะเอาเม็ดไปปลูกนะคอยดูว่าลูกลายมั่งไม่ลายมั่งยาวมั่งสั้นมั่งเนี่ยไปดูสิเละกัน <laughs> คือไอ้ไฮบริดเป็นแบบนี้ทีนี้ถ้าไม่เข้าใจมันเนี่ยนะเอาไปเก็บทำพันธุ์ก็เจ๊งเพราะฉะนั้นต้องซื้อมันตลอด นี่การที่มันคุมพันธุ์พ่อพันธุ์แม่ไว้ได้เนี่ยนะมันก็จะเอาเปรียบได้ตลอดไง ทีนี้ ไอ้พวกข้าวโพดเนี่ยนะทางเหนือเนี่ย มันมีอยู่กลุ่มหนึ่งนะ ที่เขาเอาเอาพันธุ์ไฮบริดของคือมันไปจ้างปลูกนะไอ้บริษัทนี้นะบริษัทไหนผมจำไม่ได้ เอาไปให้เอาพันธุ์พ่อไปพันธุ์แม่ไปใช่ไหมแล้วชาวบ้านปลูกแล้ว ตัดแบบเขานั่นคือตัดยอดตัวตัวที่ตัวเมียออกไม่มีตัวผู้ใช่ไหมแล้วก็เกสรตัวผู้จากเนี่ยมันก็จะมาผสมใช่ไหมง่ายเป็นปลูกสองแถวนะก็ตัดตัวเมียไอ้ตัวผู้ออก แล้วก็เอาเอา ไอ้เม็ดเนี่ยไปขายคืนให้เขา แต่นี้ชาวบ้านก็รู้ว่าเอ้าเราขายไปราคาเท่านี้มาไปขายต่อแพงขนาดนี้นะเรื่องอะไรแล้วก็เก็บไว้ปลูกเองสิหนักๆเข้าก็เอาพันธุ์ก็มาปลูกแล้วก็เอาไปขายแข่งก็ได้เขาขายร้อยเราขายห้าสิบบาทเอง นี่มันรู้เข้ามันก็ให้คนมาจับนะจับไปตรวจปรากฏว่า ไอ้พันธุ์มันกลายไปแล้วไอ้พันธุ์พ่อพันธุ์แม่ปลูกนานๆมันกลายไม่ถือว่าเป็นพันธุ์เดิมนะจับเขาไม่ได้ เพี้ยนอ่าชาวบ้านก็ปลูกได้แต่นี้มันใช้วิธีหนึ่ง ให้กรมวิชาการมาจับบอกว่าคุณไม่มีไอ้ไอ้ทะเบียนการค้าไปจับแล้วก็ยึดของไว้หมดเลยนะ ชาวบ้านก็ไปให้ทนายเนี่ยไปสู้ตอนเนี้ยชาวบ้านเขามีทะเบียนการค้าแล้วมันทำอะไรไม่ได้ตอนเนี้ยนะ เนี่ยมันต้องสู้กันแบบนั้น อีกหน่อยถ้ามันทำไอ้ไฮบริดอะไรมานะเราพัฒนาพัฒนาต่อจากมันอีกหน่อยแล้วก็เป็นของเราหมดแล้วมันไม่ยากหรอกที่ชาวบ้านจะต้องรู้เท่าทันไงแล้วก็สู้มัน จริงๆไม่ได้ยากหรอกไอ้ไฮบริดเนี่ย จี เอ็ม โอ ที่ยากแต่ จี เอ็ม โอ มันก็จุดขายมันยากนะเพราะว่าคนไม่ไว้ใจไม่มีใครกินหรอกส่งออกก็ไม่ได้แต่ไฮบริดเนี่ยมันไม่ได้ไม่ถือว่าเป็นอันตรายนะ ไอ้เกษตรอินทรีย์เนี่ยใช้พันธุ์ไฮบริดได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้มันใช้ไฮบริดอยู่ก่อนเดี๋ยวนี้ เอ่อ ผัก ร้อยละเก้าสิบนะเป็นไฮบริดหมดแล้วนะตั้งแต่ อะไรล่ะถั่วตั้งแต่พริกมะเขืออะไรทุกอย่างเป็นไฮบริดหมดแล้ว ไอ้ผลไม้นะพวกไอ้พวก อะไรไอ้ที่เป็นล้มลุกกันนะ แคนตาลูปอะไรพวกนี้นะไฮบริดหมด ตอนนี้มันลุกคืบมาไอ้พืชไร่นะพืชไร่ก็ไฮบริดหมดแล้วตั้งแต่ข้าวโพดนะตั้งแต่ไอ้พวกนี้นะนอกจากอ้อย แต่ว่าข้าวเนี่ยมันเริ่มแล้วนะ ทางเพชรที่เราอยู่สุพรรณเนี่ยมันยังเงียบอยู่มันยังไม่โฉงฉางนะมันยังซุ่มไปลองกับชาวบ้านนะไอ้เหี้ยน่ากลัวกว่านะมันไม่ชัวร์จริงไม่เอาหรอกมันไม่โฉงฉางมันใช้ของดีจริงไงซึ่งไอ้ตัวเนี้ยไม่รู้จะออกมาเมื่อไหร่นะแต่มันยากเพราะว่ามันเอาของฝรั่งมาเนี่ยมันจะปรับตัวยากซึ่ง ต้นทุนก็สูงแล้วก็คุณภาพก็ไม่ได้คนไทยกินนะ ยากจริงๆนะถ้าเราทำพันธุ์ข้าวให้ดีนะ เอาพันธุ์ข้าวพื้นบ้านมาผสมแล้วก็ให้มาเอาคนกินใช่ไหมทนทานโรคด้วยผลผลิตก็สูงด้วยทุกอย่างดีหมดเนี่ยมันตีไม่แตกหรอก เพราะฉะนั้นชาวบ้านเนี่ยต้องสู้มันแบบ รู้เท่าทันแล้วก็เอาของดีกว่าไปสู้มัน เนี่ยคุณชัยพรเอาข้าวไอ้เหลืองอ่อนนะ ที่เราให้ไปเราไปปลูกด้วยพันธุ์นี้ไม่ได้คัดด้วยซ้ำนะแกไปปลูกหน้าฝนได้ร้อยยี่สิบถังพอหน้าร้อนได้เก้า เก้าสิบกว่าถังนี่นะ ปรากฏว่าแกก็ ทำข้าวกล้องงอกแล้วก็เป็นข้าวข้าวกล้องนะใส่ถุงขายเนี่ย กิโลร้อยเนี่ยแป๊บเดียวก็หมดแล้ว <laughs> คิดดูสิ ถ้าเป็นไฮบริดเนี่ยใครจะไปกินใช่ไหมมันไม่อร่อยไม่ได้ที่คนเขาชอบเลยอ่ะไอ้นี่เป็นของพื้นบ้านที่เขาอยากกินอยู่แล้วใช่ไหม ไอ้แบบนี้มันจะสู้ได้ นี่ทำยังไงทุกจังหวัดเนี่ยโดยเฉพาะสามจังหวัดหลักๆนะคือสุพรรณ พิจิตรนครสวรรค์เนี่ยหาข้าวพื้นบ้านนะแล้วก็เอามาทดสอบกับคนปลูกทดสอบกับคนกินนะแล้วก็ให้โรงสีเนี่ยมาส่งเสริมกันเองในตลาดใน ในจังหวัดตัวเองนะแบบที่สุพรรณเนี่ย ใครจะมาตีแตก ตีไม่แตกหรอกอย่างเนี้ยถ้าเราเกิดต้องการเนี่ยเราไม่ต้องมาผสมก็ได้เพราะผสมต้องใช้เวลาประมาณสิบปีนะ เรามีพันธุ์ข้าวที่ผสมแล้วเนี่ยประมาณสองร้อยกว่าตัวอย่างนะเอามาให้หมดเลยนะแล้วมาปลูกเพราะว่าหน้าร้อนเนี่ยนะ ไอตัวอย่างไหนมันเหมาะกับชาวนานะ ปุ๋ยก็ไม่กินยาก็ไม่กินแล้วก็ไอ้โรคแมลงก็ไม่กินนะผลผลิตก็สูง อ่าเสร็จแล้วตัวอย่างไหนผ่านนะเราก็ไปให้คนชิมด้วยว่าชิมไหมรสชาติเป็นไม่ชอบไหม ถ้าผ่านคนชิมแล้วให้ลงสีดูที่เม็ดงี้ชอบไหม ถ้าผ่านสามด่านมาได้นะเป็นพันธุ์เนี่ยเป็นพันธุ์ของพิจิตรนะตั้งชื่อไปเลยหน้าร้อนพันธุ์นี้หน้าหน้าฝนพันธุ์นี้นะ ไปยากอะไรสุพรรณทำแล้ว พอทำแล้วเนี่ยลงสีสั่งมาเลยสี่ร้อยตันนะเริ่มต้นเนี่ยให้ราคาแพงกว่าประกันเนี่ยพันหนึ่งแล้วก็ให้มัดจำไป สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำเนี่ยมีเท่าไหร่ชาวบ้าน ขายได้หมดเลย คิดดูสิยังไม่ทันทำเลยแบบแย่งกันแล้ว แล้วขายหุ้นกันนะตอนเนี้ยผู้บริโภคก็ไปซื้อหุ้นไอ้ลงสีก็ซื้อชาวนาก็ซื้อหุ้นเนี่ยกลายเป็นสหกรณ์แล้วไอ้หุ้นที่จะทำข้าวสุพรรณเนี่ยนะเขาไปจดทะเบียนว่าชื่อพันธุ์ขวัญสุพรรณได้สามตัวอย่างนะที่เขาคัดมาแล้วเนี่ยผ่านทั้งสามอันมาเนี่ย ไอ้แบบนี้ใครก็ตีไม่แตกเพราะว่า หุงในห้องประชุมนะหอมทั้งห้องเลยคิดดูสิไอ้พันธุ์ที่เขาเลือกเนี่ย แต่ว่าไม่แฉะเอาสิกินคลุกได้แต่ว่ามันหอมแล้วผมผลิตตั้งร้อยกว่าถังแล้วปุ๋ยยาไม่ใช้เลยโรคแมลงก็ไม่กิน คุณยายพรเอาไปสิบห้าตัวอย่างปีกายเนาะ เอาคัดหน้าฝนไปไม่เป็นไรเลยพอไปปลูกหน้าแล้งแกปรากฏว่าเพี้ยกินแบบ ไอ้ตัวที่ไม่กินมีอยู่สองสามตัวอย่างไหมแกก็คัดไอ้ตัวที่เพี้ยไม่กินไว้สบายแล้วคราวนี้ปลูกไงก็ไม่มีเพี้ยนี่ปลูกไป แค่เดือนเดียวใช่ไหมสูงแล้วแค่เอวแล้วมั้ง ใครได้ผ่านไปหอมแบบใครผ่านถามว่าพันธุ์อะไร
อมนี้หอมเลย
เออพันธุ์ขาวตะเคลือบนี่แหละ
ข่าวตะเคลือบกับเจ๊กเชย
หอมทั้งคู่เลยเป็นพันธุ์พื้นบ้านที่หอมแล้วมาผสมเป็นข้าวต้นเตี้ยแล้วไง
แล้วแต่กอดี
กระปลูกปีกายนี่ตั้งร้อยยี่สิบถังไปก่อนนะไอ้ไอ้พันธุ์นั้นอะ ร้อยถังนี่สบายมากเด็กๆเลยไม่ต้องใช้อะไรเลยอะแล้วทนกว่าไอ้พันธุ์ ของกรมการข้าวเยอะแยะกินก็อร่อยกว่า ทนกว่ามากมหาศาลเลย
แล้วแล้วของท่านอาจารย์ ผลิตมาเองที่ว่า
ผสมเองก็ตั้งสิบปีกว่าจะได้มาเนี่ย
เขาตะเคลือบกับเจกเชยนะ
ฮะก็
เหลืองอ่อน
คือเจ๊กเชยกับขาวตะเคลือบเนี่ยนะเป็นข้าวพื้นบ้านภาคกลางนะไม่ใช่ของสุพรรณนะตอนนี้ตอนนี้ผมเนี่ยไปเปิดดูในข้อมูลของไอ้ seed bank นะ seed bank เนี่ยมีพันธุ์ข้าวเก็บรักษาไว้สองหมื่นกว่าตัวอย่างนะ แล้วข้อมูลที่มันปลูกทดสอบแล้วนะหมื่นกว่าตัวอย่างนะ ผมก็ไปดูว่าไอ้หมื่นกว่าตัวอย่างเนี่ยพันธุ์พื้นบ้านภาคกลางมีอะไรบ้างนะแล้วผมก็ดูทุกอย่างนะแล้วดูว่ามันหอมหรือเปล่านะผมไปเลือกกับพันธุ์นี้หอมเนี่ยได้สองตัวอย่างก็คือไอ้สามตัวอย่างนะหนึ่งก็คือไอ้ขาวตะเคลือบมันหอมนะ แล้วก็ไอ้เจ๊กเชยเบามันหอมแล้วก็ไอ้พวงนาคมันหอมนะแต่ว่าผมเอาเอามา เบิกจาก seed bank มานะได้ไม่กี่สิบเม็ดหรอกนะเอามาปลูกแล้วก็มาเลือกต้นที่หอมจริงนะทนทานเนี่ยจนได้ แล้วถึงจะมาผสมกับข้าวไอ้นาปรังที่เราผสมได้แล้วนะที่ไม่หอมไม่นิ่มนะ เพื่อให้ไอ้เนี่ยมันยังหอมอยู่แล้วก็คุณสมบัติเหมือนกับของเดิมแต่ว่าให้มันเป็นข้าวเตี้ยข้าวผลผลิตสูงปุ๋ยยาไม่ใช้นะ ใช้เวลาเป็นสิบปีกว่าจะได้มาแล้วก็มันได้หลายตัวอย่างมากไง ไอ้สามตัวอย่างเนี่ยเหลืองอ่อนขาวตะเคลือบกับไอ้เจ๊กเชอเบาเนี่ยรวมแล้วเนี่ยประมาณสองร้อยกว่าตัวอย่างที่เราจะมีนี่นะให้เลือกได้เยอะ เพราะฉะนั้นเราก็เอาสองร้อยตัวอย่างไปปลูกนะให้ชาวบ้านไปเลือกเลยทีนี้ปีที่ไปเลือกปีก่อนเนี่ยนะ มันเป็นหน้าฝนไม่มีโรคอะไรเลยนะสองร้อยตัวอย่างเนี่ยไปเดินเลือกก็ตามสบายเลยนะทีนี้เราก็ให้เลือกคนละสิบห้าตัวอย่างนะคุณชัยพรแกเอาแฟนไปด้วยก็ได้สามสิบตัวอย่างทีนี้ ไอ้หน้าแล้งปีที่แล้วเนี่ยเลือกหน้าฝนนะมาปลูกหน้าแล้งเนี่ยมันเจอเพลี้ยไงแต่เราไม่ให้ฉีดนะแกก็เอาขาวตะเคลือบนะมาปลูกเป็นแถวเลยข้างถนนนะกว่าเพลี้ยมันลงกินเนี่ยบางพันนี่กินเกลี้ยงเลยนะบางพันกินครึ่งทั้งค่อนนะบางพันมันไม่แตะเลยเนี่ยอยู่ติดๆกันเนี่ยแกก็เห็นว่าไอ้พันนี้มันดีนี่หอมด้วยแกก็เลือกเอาไว้กี่พันนะ ห้าพันเนี่ยเนี่ยรับรองเลยรับรองเนี่ยแน่ดีแน่นอน แกก็เอานั่นแหละมามาขยายตอนนี้ได้ห้าไร่มั้ง อย่างเงี้ยรับรองเลยว่าผลผลิตก็ดีทนโรคด้วยหอมด้วยแล้วเหมาะกับนาแกด้วยนะเหมาะกับหน้าร้อนด้วยอย่างเงี้ยรับรองเลยว่า ดีกว่าแน่ๆ ทีนี้ของกรมการข้าวเนี่ยถึงจะดีจะเก่งไงนะเขาให้เรามาทีละพันเองใช่ไหมอ้าวปทุมแปดสิบเนี่ย ให้มาพันเดียวเราไปปลูกหน้าร้อนถ้ามันเกิดไม่อร่อยเราก็ต้องกินมันใช่ไหมมันจะเกิดอายุยาวก็ต้องกินมัน จะไม่ทนโรคแมลงก็ต้องใช้มันเอาแต่วันนี้มันมันมัดมือชกนี่ใช่ไหม ทำไมไม่ให้เรามาสองร้อยล่ะให้มาเลือกอ่ะมันไม่ให้หรอกมันให้อันเดียวที่มันคัดไปแล้วว่าต้องกินปุ๋ยกินยาแน่ๆให้เรานะไอ้ไม่กินปุ๋ยยาไม่ให้หรอกไอ้นี่ก็คือ เราต้องทำเองไม่ทำเองเนี่ยเราถูกมัดมือชกผมไปไต้หวันเหมือนกันนะ ผมไม่รู้จักอาจารย์แล้วอาจารย์เนี่ยมีลูกศิษย์ที่เป็นหัวหน้าสถานีนะ เราใช้เส้นเนี่ยของอาจารย์เขาเนี่ยไปดูเลยว่าทำอะไรกันเขาบอกเนี่ยเขารวมพันธุ์ข้าวจากไอ้กรมการข้าวของทั้งประเทศมานะ มีต้องหลายร้อยตัวอย่างนั้นในศูนย์เขาเนี่ยนะ เสร็จแล้วผมบอกว่าอ้าวก็ดีแล้วนี่ทำไมไม่ให้ชาวนามาเลือกเอาสิเนี่ยแบบผมนะมาเลือกแล้วว่าพันธุ์นี้เขาชอบนะเอาไปเลยเขาบอกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เขาต้องเลือกแล้วก็ส่งไปที่กรมก่อนแล้วกรมก็จะบอกจะให้ชาวนาอันไหนนะ โอ้โหจะแบบนี้มันก็มัดมือชกกันสิแล้วเขาก็ซิบผมบอกว่าอย่าอย่าว่าแต่ที่เราแนะนำเลยนะไอ้ที่แนะนำไปบางตัวดีๆเนี่ยทางกรมเขาบอกเฮ้ยอย่าไปให้มันเดี๋ยวข้าวล้นตลาดเดี๋ยวจะมีปัญหาไปรับซื้อมากมายเอาพันธุ์นี้แหละที่ว่ามันอ่อนแอหน่อยให้ไอ้แบบนี้ <laughs> มันจะไปได้เจริญได้ไงมันเป็นระบบอะใช่ไหมไอ้แบบนี้มันไม่รอดหรอกเพราะนั้นชาวนาต้องทำกันเอง ถ้าไม่ทำกันเองเนี่ยเมื่อไหร่ก็ไม่รอดชาวนาเนี่ยขนาดไต้หวันยังเป็นขนาดนี้เนาะแล้วประเทศไทยมียิ่งกว่านั้นกี่ร้อยเท่าอ่ะ ไอ้บริษัทก็กระซิบว่าเฮ้ยเฮ้ยพันนี้ไม่เอานะปุ๋ยยาไม่ใช้อย่าไปให้มันเด็ดขาดนะพันนี้ต้องให้มันไม่ทนโรคแมลงนะจะใช้ยาเยอะๆเอ
กูใช้ยาได้เยอะอีก
อตายสิแบบนี้ประเทศไทยเป็นแบบนี้
ไปแล้วเอาเอา
เออมันถึงได้ให้
ปีเท่าไหร่ก็
พันธุ์ที่แบบคนไม่กินมาไง แล้วก็ต้องใช้ปุ๋ยใช้ยาหมด ของเขามีต้องเยอะแยะทำไมไม่ให้เราบ้างอ่ะไม่ให้หรอก
อาจารย์รบกวนถามนิดตรงนี้ข้อมูลนะผมจะทำไงถ้าเกิด จะมีวิธีการผสมยีนไหมระหว่างข้าวดีดเด้งเราเนาะผสมกับพันธุ์ข้าวเราเพื่อให้
เขาไอเดียมาจากไหนก่อน
ให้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 เนื้อมันเวลาเกี่ยวมันพร้อมมันสามารถเกี่ยวมันขายมัน
ไม่ให้มันร่วง
อ๋อไม่จำเป็นไปยุ่งมาหรอกคือข้าวดีดเนี่ยนะ
จากไหน
มันเกิดจากข้าวป่าเนี่ยมันไม่ใช่ไม่ใช่ผสมมั่วๆนะมันมีคนผสมขึ้นมาอันนี้ขี้เกียจลงรายละเอียดนะคือเวลาผสมของกรมการข้าวเนี่ยนะ เขาจะต้องให้พันธุ์ข้าวเนี่ย ใช้ปุ๋ยได้ก็คือใส่ปุ๋ยเยอะๆแล้วไม่เป็นโรคนะถึงจะออกมาแต่นี้ไอ้ข้าวอย่างที่ว่าเนี่ยนะแต่เดิมเนี่ยเขาผสมมาแล้ว ใช้ปุ๋ยแล้วมันมันมีโรคไงเขาก็ส่งกลับไปให้นักวิชาการบอกมึงผสมใหม่นะ ให้มันใส่ปุ๋ยแล้วไม่เป็นโรคอ่ะเขาก็เอาข้าวป่าผสมเข้าไปนะทีนี้พอข้าวป่าผสมเข้าไปแล้วเนี่ย มันยังไม่ได้คัดแปดฤดูนะ มันเอามาแสดงก่อนแล้วก็ไปเห็นเขาพอดีนะเขาก็บอกเฮ้ยเอามา แกมีโรงสีไหมแกจะเอาพันธุ์ข้าวเนี่ยเอาไปขยายจะได้ขายก่อนเขามีพิสิทธิ์ใช่ไหม ไอ้คนผสมก็บอกว่าอย่าเพิ่งเอาไปเลยมันจะมีปัญหาเพราะยังไม่ได้พันธุ์พันธุ์แท้นะบอกไม่สนใจหรอกเอามาเลยเพราะว่าถ้าไม่เอาจะย้ายเนาะแต่ถ้าให้เขาเนี่ยเขาจะให้เป็นนักศึกษาดีเด่นเลือกเอาจะเป็นนักศึกษาดีเด่นหรือโดนย้าย พอคุณไปแล้วผมก็เอาจนได้แหละ แกก็ให้สิไงเขาเอาอยู่แล้วใช่ไหมเรื่องอะไรจะไปโดนย้ายใช่ไหมพอเอามาแล้วปลูกสองสามปีเท่านั้นนะเกิดอีดีดขึ้นมาในสุพรรณก่อนเลยผมไปดูก่อนเพื่อนชาวนาบอกว่าเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ในนาเนาะโอ้ยอีดีดนี่มันผมเคยผสมเข้าป่าผมรู้นี่ไหมไอ้แบบเนี้ยมันปล่อยมาเร็วเกินไปเพราะฉะนั้น ไม่ไหวแล้วมันเยอะแล้วพอ รถมาเกี่ยวนะมันก็ต่อเนื่องไป จากสุพรรณไปทั่วประเทศเลยมันเกิดที่สุพรรณนี่แหละ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยไม่รู้ว่ามาจากไหนเป็นไงมันไม่ใช่เกิดธรรมชาติหรอกไอ้ข้าวป่ากับข้าวนาปรังมันคนละฤดูไม่ผสมกันหรอกถ้าสุพรรณไม่มีข้าวป่าแล้วทำไมไปเกิดสุพรรณล่ะ คนมาผสมขึ้นมาไง แล้วทีนี้พอเกิดแล้วไม่รับผิดชอบว่ามาจากไหนนะไม่รับผิดชอบมายังไงก็ไม่รู้ลองเอายีนไปตรวจดูสิว่ามาจากไหนว่าโถไปยากอะไร มาจากข้าวพันธุ์ไหนก็รู้แล้ว ทีนี้พอระบาดไปแล้วไม่รับผิดชอบ แต่นี้เรานึกวันดีไม่ดีหรอกเพราะข้าวป่าผสมแล้วเนี่ยมีข้ออ่อนเยอะ ข้าวป่าคือ มันจะไม่อร่อยเด็ดขาดมันจะมันจะแข็งแล้วมันจะไม่หอมแล้วก็คุณสมบัติมันก็จะป่นเยอะนะเสียเวลาไปผสมเปล่าเราต้องการให้ทนทานเนี่ยเอาข้าวพื้นบ้านนี่แหละง่ายนิดเดียว
ถ้ามันตอนนี้มันบ้านเรามันแก้กันไม่ได้นะรอแล้วผมผมให้เขา รอแล้วนะอะไรแล้วมันก็ยัง ไม่รู้มันมายังไงก็ยัง
คุณชัยพรไงคือหนึ่งเนี่ยเราต้องพันธุ์ข้าวเราเองซึ่งมันปลอดนะต้องเลือกให้ปลอดจริงๆนะพันธุ์ข้าวที่เรา เราจะมาทำพันธุ์เนี่ยเราต้องปลูกแปลงต่างหากแล้วก็ดำต้นเดียวหรือว่าเกี่ยวเอาออกให้หมดนะแล้วก็เอาพันธุ์ข้าวแท้ๆเนี่ยเอาเราไว้นะคือหนึ่งไม่มีอันที่สองคือไอ้คนที่มาเกี่ยวเราเนี่ยต้องมาล้างก่อนจะเอาไอ้ข้าวดีดมาติดเรานะอันที่สามคือนาเราเนี่ยถ้ามันมีเนี่ยปล่อยรอดมันขึ้นก่อนหรือว่าใช้ยาคุมอะไรก็ได้เอาน้ำก็ได้นะเดี๋ยวก็น้อยไปเรื่อยๆถ้าไม่ทำอย่างเงี้ยเราจะไป ใช้วิธีอะไรนะไม่ได้หรอก
ตอนนี้เป็นปัญหาที่ผมดูแล้วมันหนักมากทุกปีดู
มันมีวิธีกู ทำไม่เป็นอะ
ผลผลิตจะเหลือประมาณไร่ละห้าสิบถังให้ทำดีไงเพราะ
ไม่ได้หรอกบางทีต้องเกี่ยวทิ้งเลยบางทีต้องทิ้งเลยไม่มี
ดีมัน ล้มทับหมดเลย
ไม่มีประโยชน์ฮะ
ต้องปล่อย ต้องปล่อยมันเกิดวิกฤตไปก่อน เพราะว่าชาวนาแบบนั้นน่ะต้องปล่อยเกิดวิกฤตไปก่อน
มันไม่รู้จักช่วยตัวเองซื้อพันธุ์ก็ซื้อรถเกี่ยวก็ไม่ดูเสร็จแล้ว
ปล่อยมันก่อน
ก็ใช้ยาตามที่เขาบอกมันไม่คุมไม่ได้หรอกมันต้องมี
ปล่อยมันก่อน
ก็ไปโดนหลอกอีกมียาคั่วเหนียว
วิธีการที่ดี โดนหลอกอีก ฮะไม่ได้
ก็
ซื้อยาคั่วเหนียวไปฉีดอีกแล้วโดนอีกแล้ว
ก็ต้องปล่อยให้โดนหลอกไปให้ให้ถึงที่สุดแหละครับ
มันจะเป็นเหนียวได้ไงฉีดแล้วก็ร่วงเหมือนเดิมผมบอก
ทีนี้ ชาวนาส่วนใหญ่เนี่ย มันมันต้องเจอวิกฤตแน่ก็คือเราบอกของจริงให้ไม่เอาไงก็หลอกเขาไปทีนี้จนกระทั่งมันไปไม่ไหวเนี่ยมันก็
ต้องปล่อยมันก่อน
ถูกคัดเลือกออกไปเองนะ
แล้วถ้าใช้วิธี อย่างท่านอาจารย์ชัยพรว่าเนาะ คื คือไม่ไม่เผาฟาง
ฮะ
ย่ำตอซังเสร็จปุ๊บใช้น้ำชีวภาพไอ้สลายตอฟางฉีดนี่มันสามารถทำลายไอ้ไอ้ไอ้พันธุ์ข้าวดีดนานได้ไหม
ไม่ได้ไม่ตายแล้วฮะยิ่งขึ้นใหญ่
ไม่ตาย
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ตายแล้วฮะอย่าไปเชื่อ
แต่ช่วยให้งอกเร็วขึ้นเนี่ย
ที่เขาบอกว่าไปหมักแล้วตายอย่าไปเชื่อนะโกหกทั้งนั้นไม่จริง
แต่ก็ตุ้นให้งาม
ไอ้ที่เขาไอ้ที่เขาทำไข่
ลองหมดแล้ว หลอกทั้งนั้น
ย่อยสลายข้าวดีดเนี่ยโอ้หลอก
หลอกทั้งนั้นไม่จริงหรอก
เออเพราะมันมันก็มีโฆษณาเยอะตรงเนี้ย
กะลอนละแปดเก้าร้อย
โกหกก็ไม่จริงหรอก
เออนี่เนี่ย
เนี่ยพี่เปียกขนาด ผมเคยลองนะพันธุ์ข้าวอาจารย์เนี่ย ผมผมได้มาผมขยาย ให้เขาไปเรื่อยๆนะคนที่ให้คนที่ได้ไปเนี่ยไม่เคยเรียนรู้กับเราเลยนะเขาไปรู้จักกันในนับถือกันมากๆนะเขาไปปลูกแบบแบบเคมีเนี่ยก็ไปโวยวายว่าโอ้พันธุ์ข้าวไม่ได้เรื่องไม่อะไรเสียเวลาเอามาทำไมอะไรเงี้ยเหมือนที่เราคุย เราทำแบบนี้มันได้อย่างนี้จริงๆอ่ะคราวนี้ตอนนี้เราเราเลือกเลย คุณจะทำพันธุ์ข้าวที่อาจารย์ให้นะต้องผ่านประถมก่อนนะต้องผ่านอนุบาลมาก่อน ฟื้นฟูดินให้ได้ต้องมีความรู้ในหลักสูตรนี้ก่อนชัดเจนก่อนถึงจะได้พันธุ์ไปนะดินไม่ดีไม่มีความรู้นี่เลิกอย่ามาเอา ไม่ให้
คือพันธุ์ข้าวมันเกี่ยวกับเรื่องเทคนิคการปลูกด้วยหมายถึงว่าของเขาเนี่ยนะ
ครับ
พันธุ์ข้าวที่เขาจะออกมาเนี่ยเขาต้องใส่ปุ๋ยเต็มที่นะมันชอบฉีดยาเต็มที่มันชอบนะ ไอ้แบบเนี้ยเขาจะออกมาเพราะฉะนั้นเวลาไปเอาพันธุ์ข้าวมาปลูกเนี่ยนะมันก็ต้องใช้ปุ๋ยเต็มที่ยาเต็มที่ได้ผลแบบเขาว่านะตัวนี้เราเนี่ยผสมมาเนี่ยเราคัดตั้งแต่ต้นเลยว่าปุ๋ยไม่ใส่ยาไม่ใส่นะต้นไหนไม่ดีไม่งามนะเราทิ้งเลยเอาต้นที่แบบช่วยตัวเองได้ดีที่สุดแหละแต่พวกนี้เวลาใส่ปุ๋ยมันไม่ชอบหรอก มันไม่เคยเจอเพราะนั้นเดี๋ยวก็ล้มบ้างเดี๋ยวก็เป็นโรคบ้างเพราะนั้นคนที่มันใช้เคมีของเราไปใช้เนี่ยนะมันไม่ได้ผลหรอก เหมือนกับว่าเราผลิตมาให้เหมาะกับอินทรีย์โดยเฉพาะไอ้นั่นผลิตมาเหมาะกับเคมีนะเพราะนั้นจะไปใช้ข้ามกันเนี่ยไม่ได้ผลหรอก ถ้าใช้แบบเราเนี่ยยังง่ายเลยผลผลิตก็เยอะต้นทุนก็ต่ำดีก็ดีแต่ถ้าไปปลูกเคมีเนี่ยไม่ได้ผลเลย
รู้ประเด็นเนี่ยนึกว่ามันไม่ไม่ไม่มีผลกัน
ของผมมีแปลงพี่เปียกเฮียการให้ผมทำนี่คราวแรกนะนี่ยังทำแบบ หอมปทุมเทพเจ๊กเชยเบาหวานไปที่ที่เหลือเป็นชัยนาท คือให้ให้ดินมันถูกเคมีมานานใช่ไหมรอบแรกก็ปล่อยก่อนฟื้นค่อยๆฟื้นรอบสองจะต้องทำเข้มข้น แล้วพันนี่ เจ้าของนาบอกว่าทำแล้วแบ่งปัน
ดีแล้วแบ่งปัน
<laughs> ของนาบอกลงทุนให้ด้วยทำ <laughs> เจ็ดไร่ตรงนั้นครับ
ทีนี้ที่เนี่ยมันจะ พร้อมทางเรื่องชุมชนนะ
ครับ
ถึงได้อยากให้ไปเอาพันธุ์ข้าวที่เรามีเนี่ยนะเอามาเลยแล้วไม่ยากอะไรหรอกเนี่ยพอหน้าฝนไอ้หน้าแล้งนี่นะ
นายก
เราก็ปลูกไป สองพัน เนี่ยพวกแปลงเดียวก็พอเนี่ยแปลงเล็กๆก็พอเนี่ยปลูกสองพัน
ครับ
กว่าตัวอย่างเนี่ยนะไอ้สองร้อยตัวอย่างเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ปลูกไปเลยแล้วก็ปล่อยให้เพี้ยมันกินไปตัวไหนรอดได้นะเรามาดูว่าตัวไหนรอดได้แล้วก็เอาตัวอย่างนั้นนะไปขยายกันนะคุณภาพก็ดีต้นทุนก็ต่ำนะโรคก็ไม่เป็นผลผลิตก็สูงนะ มันจะมีหลายตัวอย่างหรอกหน้าฝนก็เอาอีกไอ้สองร้อยตัวอย่างนะไปปลูกหน้าฝนอีกตัวอย่างไหนหน้าฝนมันดีนะเอาพันนั้นแหละ นะอย่างคุณชัยพรเอาไปพันเดียวตอนนั้นนะให้กันไปพันเดียวเนี่ยปลูกหน้าฝนครั้งแรกนะร้อยยี่สิบถังไร่หนึ่งไม่ต้องทำอะไรเลยพอหน้าร้อนได้แค่เก้าสิบนะแสดงว่าตัวนั้นมันชอบหน้าฝนใช่ไหมแต่นี้ไอ้หน้าแล้งเนี่ยมันก็ต้องต้องมาคัดต่างหากซึ่งเดี๋ยวนี้แกคัดหน้าแล้งแล้วนะ
อย่างนี้อย่างนี้ลองปีเดียวไม่ต้องลองสองร้อยปีใช่ไหมครับ
ไม่ต้องหรอกเรา
ลองปีเดียว
เราทดลองมาตั้งสิบปีแล้วไง คือมันเหมาะกันนะ
สองร้อยตัวอย่างไม่ต้องรอ
พื้นที่แต่ละพื้นที่จะแต่ละภาคไม่เหมือนกันนะเนาะ
ไม่ต้องรอสองร้อยปี
ไม่เหมือนหรอกต้องมาลองใหม่
ดินไม่เหมือนกัน
ต้องฝึก
ตอนนี้
ดินมันไม่เหมือนกัน
จะไปยากอะไรเพราะเราสำรองมาต้องสองร้อยสายพันธุ์ใช่ไหมมันจะไม่ดีสายพันธุ์นึงเลยเหรอแล้วสองร้อยสายพันธุ์นี่ไม่ใช่ว่ามาลอยๆนะเราคัดแล้วคัดอีกที่ศูนย์เราเนี่ยจนกระทั่งมันดีเต็มที่แล้วล่ะเพราะนั้นโอกาสที่ดีมันก็เยอะแล้วล่ะเพราะนั้นพอเอาไปเนี่ยอย่างคุณชัยพรเอาไปสิบห้าเนี่ยปีกายนะก็ได้ห้าใช่ไหม แต่นี้เราเอามาตั้งสองร้อยยังไม่ได้สักสองสายพันธุ์เลยเหรอมันต้องได้อยู่แล้ว ให้ได้แค่สองสายพันธุ์ก็พอหน้าร้อนนะพอหน้าฝนอีกสองสายพันธุ์ก็พอแล้วมันสลับกันใช้ไง เพราะนั้นพอได้มาแล้วเราก็เอาไปให้คนกินทดสอบว่ามันเหมาะกับคนกินของพิจิตรไหม อันไหนเหมาะก็ไปให้ลงสีดูว่าเขาชอบไหมเม็ดยาวเม็ดใหญ่ไหม จะได้ครบนะก็ตั้งชื่อคันขวัญพิจิตรอะไรก็ได้ไปตั้งไปเถอะ
อืม
แค่นี้ก็ได้แล้วแล้วระหว่างนั้นนะเราก็ผสมขึ้นมาใหม่
เป็น โลโก้ เป็นโลโก้เลย
พอสิบปีเนี่ยได้พันธุ์เราเองนะดีกว่าแล้วก็พันธุ์เราเปลี่ยนไปยากอะไรใช่ไหมช่วงนี้ก็ใช้ชั่วคราวไปก่อนเพราะว่าต้องเสียเวลาเยอะไงเวลาผสมอะจะเอาพันธุ์ที่เราชอบเขาแต่แห้งหรือว่าพันธุ์เขาอากาศหรือว่าเขาตาไอ้เขากอเดียวนะแล้วแต่ที่เราชอบเอาผสมรอไปเลยระหว่างนั้นอะพอมาถึงเราถ้าดีกว่าเราก็เปลี่ยนไปไม่ยากเลย แต่ตอนนี้มันต้องใช้เวลาสิบปีแล้วก็เอาพันธุ์ที่มีอยู่แล้วเนี่ยเอามาใช้ไปก่อนเพราะว่าสุพรรณกับ ไอ้พิจิตรเนี่ยมันใช้กันได้อยู่แล้ว
ครับ
ขนาดไอ้ข้าวกอขอยังได้ทำไมข้าวเราจะไม่ได้ มันได้อยู่แล้วเรา
เอางี้
ทนทานกว่าเยอะ
พี่เบี้ย เตรียมไว้กันสจอะสภาอบจอะเดี๋ยวจะเสนอโครงการเข้าไปแล้วพี่ก็ดันให้หน่อย
ไปดูงานที่นู้นก่อนก็ได้นะแล้วก็เอาตัวอย่างไปคุยกับสภาอุตสาหกรรมเลยว่าสภาอุตสาหกรรมสุพรรณเนี่ยทำไมต้องมาเอาข้าวพันธุ์เราไปแต่ก่อนทำไมตั้งมาต้องหลายปีทำไมข้าวไอ้แบรนด์สุพรรณไม่เกิดทำไมต้องมาเอาข้าวตัวเราด้วยเขาจะบอกว่าอ๋อมันปุ๋ยยาใช้คนก็ไม่กินแล้วก็รสไม่อร่อยนะไม่มีให้เลือกด้วยเดี๋ยวนี้พอได้พันธุ์ข้าวเราไปแล้วเนี่ยพันธุ์ชาวนาพันธุ์ผู้บริโภคนะโรงสีก็ชอบเนี่ยว่าอย่างเงี้ยสบายเลย
ดันให้หน่อยแล้วกัน
เท่าไหร่เขาก็เอาราคาเท่าไหร่ก็ซื้อเพราะว่าเขาขายเป็นข้าวถุงเขากำไรแน่ๆอยู่แล้ว อันเนี้ยเป็นตัวอย่างว่าเออสภากรรมคิดอย่างนี้นะโรงสีคิดอย่างนี้นะ ไอเราเนี่ยทำไมจะทำไม่ได้มันได้อยู่แล้วเพราะว่าข้าวมีต้องหลายร้อยตัวอย่างเราจะมาเลือกให้เหมาะกับพิจิตรนี่ทำไมไม่มีมีอยู่แล้ว มีต้องสามสายพันธุ์หลักๆมีทั้ง เจ๊กเชยเบาใช่ไหมไอ้นี่หอมนะขาวตะเขือบก็หอมไอ้เหลืองอ่อนนี่ไม่หอมนะจะเอาแบบไหนก็ได้จะเอาหอมก็ไม่หอมก็ได้จะนิ่มมากนิ่มน้อยเนี่ยมีให้เลือกตั้งสองร้อยกว่าตัวอย่างทำไมจะไม่ได้ เราก็เพียงแต่เอามาปลูกแปลงเล็กๆแต่นี้เจ๊กเชยเราเจ๊กเชยเบามันหอมไอ้เจ๊กเชยธรรมดาเนี่ยมันไม่หอม
ข้าวเจ๊กเชยมันดังอย่างอะไรนะแถว แถวสระบุรีดังข้าวเจ๊กเชยนี่
อันนี้เราไม่ได้เอามามันไม่หอม
อาจารย์จะประกวดทานข้าวอะไรครับอาจารย์ปทุมเทพนะฮะอาจารย์จะประจะประกวดปทุมเทพเหรอ
ฮะเจ๊กเชยเบา ตอนนี้ต้องดูก่อนว่ามีหลายคนไหมเราต้องเพราะปทุมเทพมันอร่อยไงตอนนี้จะประกวดความอร่อยแล้วว่าไอ้ปทุมเทพเนี่ยเขาลือกันนักว่าอร่อยนักหนานะแล้วเราก็อยากจะพิสูจน์ว่าของใครอร่อยกว่ากันไงเราแจกไปเยอะไงตั้งแต่ปีสี่แปดนะเพราะฉะนั้น
ครับ
เราปีนี้ถ้าคนนี้แชมป์อร่อยนะปีหน้าเอามาใหม่ว่าใครจะแชมป์ไอ้ตัวที่อร่อยเนี่ยเอาไปขยายกันให้เยอะนะแล้วก็เอาประกาศนียบัตรไปขายด้วยว่ากินข้าวอร่อยต้องกินพันนี้
มีอยู่วัดโยของโยมี
เพราะข้าวปทุมเทพนี่เดี๋ยวนี้เยอะแล้ว
อ่า น่าอยู่วัดโยกระจับอยู่ที่นั่น
แล้วก็กลายเป็นข้าวอินทรีย์ไปแล้ว
แล้วตอนนี้พูดถึงอะไรที่อร่อยที่สุดอาจารย์ที่
ไปถามเจ้าหมูอ่ะวันนั้นเจ้าหมูยืมไปแล้วก็กระจับกระ
ในความคิดของของอาจารย์ที่ว่า
ไม่รู้เลยเพราะว่าข้าวมันเยอะจัดแล้วแต่คนชอบ
ใส่ไง
อืม
อย่างพระเทพเนี่ยถ้าไม่ชอบข้าวข้าวนิ่มนะ
เนี่ยอยู่โน่น
ท่านก็จะไม่เอามะลิไม่เอาอะไร
พร้อมเลย
แต่ว่าสมเด็จ
นั่นแหละที่บ้านอ
พระราชินีท่านชอบข้าวนิ่มท่านก็จะชอบแบบข้าวมะลิอะไรเนี่ยเพราะฉะนั้นเราเนี่ย ถ้าไม่ชอบข้าวนิ่มเนี่ยมะลิเราก็ไม่ชอบหรอกถ้าเราชอบกินคลุกแกงคลุกน้ำพริกนะต้องข้าวแข็งหน่อย กินแบบนั้นนะแต่ถ้าชอบกินแบบจีนก็คือตักน้ำซดหรือว่ากินทอดกินผัดเนี่ยนะมันต้องข้าวนิ่มข้าวหอมแบบเนี้ยคือมันบอกว่าอะไรอร่อยแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันไง
ครับ
เราก็ต้องเอาคนส่วนใหญ่นะบอกเอาถ้าเขตนี้นะชอบพันธุ์ไหนเนี่ยเอาลงมติกันเราชอบพันธุ์นี้ที่หนึ่งนะเอาให้คะแนนไป
แล้วเราได้ลองเอามาทำยังพันธุ์หลายๆอย่างที่อาจารย์เอามากี่มากี่ตัวสายพันธุ์อ่ะ
เอามาแล้วครับเอามาเอามา หลายอยู่ครับ มีเจ๊เชยเบาขาวตะเคลือบ
แต่ว่าไม่ไม่ครบ อ่าไม่ครบสองร้อยหรอกยังไม่ครบ
ไม่ครบสองร้อยผมเลือกอร่อยอร่อย
แล้วก็เอาเอามาทำแบบไหนที่เรามามาให้ชาวบ้านทำเป็น
แหม
ชุดหรือว่าเราทำเอง
เพราะแล้วที่ไปเลือกอาจารย์เนี่ยนะก็แจกผมให้มาใช่ไหมผมให้ให้นักเรียนเอาไปปลูกที่บ้าน
เขาไป
มัน
แยก
เลือกเหมือนกัน
ส่วนหนึ่ง
เลยใช่ไหมแยก
แยกไปเลยไหม
ไปเลือกสิบห้าตัวอย่างเหมือนกันเนี่ยเขาเรียกเข้าไป
ผมผมก็ มาปลูกที่บ้านผมปลูกที่แปลงโรงเรียนชาวนาหัวดงนั่นแหละปลูกตรงนู้นปลูกได้มาก็เลือกเก็บไว้ อร่อยก็เก็บไว้อะไรเงี้ยตอนนี้ผมปลูกที่ ของเฮียเนี่ย ของอเมริกาเนี่ยนะ มีสองพันปทุมเทพกับเจ๊กเชยเขาตะเครือยังไม่ได้ปลูกเพราะว่าที่ยังไม่พร้อมที่ยังไม่ว่างที่งูยังจะจะรอเกี่ยว ที่ของโรงเรียนนั้นมีอยู่ห้าไร่ เดี๋ยวเกี่ยวของปทุมเทพจะเอาเขาตะเครือไปลง ใช้กระบวนการจะโยนหรืออะไรสักอย่างนะครับ ประมาณนั้น มีอยู่แต่ว่าที่ผมบอกก็คือว่าการที่จะให้ ไปต้องต้องมีความรู้แล้วอะรู้เรื่องของฟื้นฟูดินแล้ว รู้เรื่อง หลักการจัดการแปลงนาแล้วแบบแบบเรานี่นะ
ต้องผ่านปฐมไปก่อน
คือถ้าไม่รู้แบบเรานี่คงทำไม่ได้อะ
ปฐมคือคุมแมลงไงแล้วเสร็จแล้วก็
ใช่
บำรุงดินเอาจุลินทรีย์มาบำรุงดินแบบไหน
ครับ
แล้วถึงจะเอาพันธุ์ข้าวเนี่ยเป็นระดับไฮไลท์นะเอาไปใช้อีกทีหนึ่งถ้าไม่มีพื้นฐานเนี่ยเอาพันธุ์ข้าวไปใช้ลอยๆเนี่ย มันไม่ได้ผลอย่างที่ควรหรอกเพราะว่าดินมันยังไม่ดีโรคแมลงก็ยังเยอะนะเดี๋ยวจะว่าพันธุ์ข้าวไม่ดีความจริงมันต้องดีพร้อมสามอย่างพันธุ์ข้าวถึงจะแบบดีจริง
เรื่องดินมันสำคัญที่สุดแล้วเราเป็นฐานราก
ฮะ ทีนี้ถ้าเราข้ามขั้นไปเนี่ยมันจะเร็วแต่ว่ามันก็จะไม่มีพื้นฐานแน่นไง มันก็จะขลุกขลัก
ท่านสจไปหกแม่ละกาเนี่ยหกรอบยังไม่ให้เขาเลยนะผมอะ ทำหกรอบแล้วนะทำแบบ แบบเราเนี่ยแบบพี่ใจพรเนี่ย ทำแบบได้กำไรสองสามรอบยังไม่ให้เขาเลยนี่รอบที่หกแล้วยังไม่ได้ให้เขาเลยรอบหน้าจะให้เขาอยู่มันต้องวัดใจคนด้วยครับเรื่องเรื่องความรู้ไม่พอต้องวัดใจคนด้วย คนนี้บางทีเอามันสิ
ใจสู้เปล่า
บางทีเขาพูดมาก็ใจแกว่งแล้ว
อดทนรู้อ่ะ
คนพูดอย่างนั้นอย่างนี้ก็ไปกับเขาแล้วคือคือคนเนี่ยมันจะพูดกันเยอะมากทำไม่เหมือนเขาเนี่ยนะถึงดีคนก็ว่าบ้าคนนี้แปลกนะทำไม่เหมือนตัวเองว่าบ้านะไม่รู้ตัวเองบ้าหรือใครบ้า คนอื่นทำไม่เหมือนตัวเองว่าเขาบ้าหมดแหละไอ้ตัวเองทำขาดทุนว่าตัวเองไม่บ้าไอ้นี่เขาทำกำไรหาว่าเขาบ้า
คือทานข้าวนี่ของดีพี่มันเป็นของดีครับของดีที่มีค่ามากเนี่ย จะให้ใครมันต้องพิจารณาแล้วอีกอะเพราะว่า ถ้าเขาไม่มีความรู้ชัดเจนนะเอาไปเข้าไปก็ไร้คุณค่า เอาไปทำไม่นับถือ
ทำทิ้งทิ้งขว้างๆทำ
ไม่นับหนึ่งไม่นับถือ ไม่รู้จักคุณค่าของ
รอ
ได้มาฟรีไงได้ง่ายๆผมนี่กว่าจะได้มาเป็นสิบปีนะโอ้โหแบบคัดไล่คัดอีกนะนั่งคัดไอ้ที่ได้มาสองร้อยสามร้อยนี่นะคัดทิ้งเป็นพันๆหมื่นๆตัวอย่างโอ้โหตัดใจแล้วว่าไอ้นี่ไม่ไหวนะต้องเอาออกไปว่าที่เราแค่นี้ใช่ไหมไม่ใช่ว่าทิ้งมันไม่ดีนะ
พันธุ์ข้าวอะไรเงี้ยมัน ไม่รู้ว่าผม
ต้องทิ้งเพราะว่าเรามีที่เท่านี้ต้องปลูกแค่นี้นะปลูกมากกว่านี้ไม่ได้เราก็ต้องเอาตัวดีไว้ใช่ไหมแต่นี้ไอ้เกิงๆเนี้ยโอ้โหตัดใจยากจะทิ้งไปเพราะว่าที่เราไม่พอใช่ไหมไอ้เนี้ยไม่ใช่คัดง่ายๆเลยกว่าจะได้พวกนี้มันโอ้โหตัดใจเยอะ แล้วคนได้ฟรีๆไม่รู้แล้วมันลำบากขนาดไหนผมต้องสีเข้ากล้องมาเลือกทีละเม็ดละเม็ดเลยนะไม่ใช่ว่าไปเอาเป็นรวงๆมาไม่ใช่ คัดเข้ากล้องกันเลยอะ
แต่ต้องแว่นส่องเขี่ย
โอ้โหแบบจะตายนอนเที่ยงคงเที่ยงคืนได้ไม่กี่เม็ดหรอกเพราะว่าหา เรียกว่านางงามจักรวาลไง พอได้เม็ดก็ไปเพาะให้งอกงอกแล้วก็ไปเทียบกันร้อยเม็ดเนี่ยเอาแค่ห้าเม็ดเอาแชมป์จริงๆห้าเม็ดจากห้าเม็ดก็ไปคัดต่อนี่นะ โอ้โหมันกี่รุ่นไม่รู้แล้วกว่าจะได้แปดรุ่นแล้วแปดรุ่นแล้วถึงจะมาเปรียบเทียบกันแล้วก็จะมาหุงกินกว่าจะไปให้ชาวนาได้สิบกว่ารุ่นขึ้นไปนั่นแหละแล้วชาวนาก็มาเลือกอีกทีนึง แล้วกว่าจะมา ถึงไอ้ขวัญสุพรรณเนี่ยสิบห้าสิบหกรุ่นนั่นนะโอ้โหแบบเป็นสิบปีนั่นแหละ ไม่ใช่ง่ายๆหรอกแล้วแบบนี้ถ้าไม่ทำแล้วใครจะทำให้เราใช่ไหม
แล้วของท่านอาจารย์เคยได้ขอให้งบจากส่วนรัฐบาลได้มีส่วนมาช่วย
มันยังจ้างก็ไม่ให้หรอกขนาดมันให้มาอบรมเป็นศูนย์บาทเนี่ยมันยังตัดแล้วตัดอีกอย่าว่าจะไปทำพันธุ์ข้าวเลยนะแค่เราสำเร็จรูปไปอบรมเนี่ยมันยังไม่ให้เงินเราอบรมเลย <laughs> ตัดแล้วตัดอีกเลยศูนย์บาทเนี่ยโอ้โห เงินไปไปใช้อะไรได้เป็นแสนแสนล้านนะไอ้ไอ้จำนำข้าวเนี่ยเป็นแสนแสนล้านทำได้ไอ้เนี่ยปีละเป็นพันล้านมันก็ไม่ให้มันไม่ให้หรอก
อาจารย์ถือว่า
ไม่มีประโยชน์กับไอ้บริษัทไง
ถือว่าเป็นระดับ ระดับชาติระดับสำคัญกว่าไอ้กรมการข้าวเลยถ้าอย่างเงี้ย
มันไม่ให้ มันไม่ให้หรอกมันยิ่งเกลียดแล้วตายเลยไปว่าตรงๆอ่ะ
โอ้โหน่าจะต้องเป็นธนาคารพันธุ์ข้าวทำให้มันมาตรฐานทำให้มันนั่นเลยเนาะ
ถามกรมการข้าวเนี่ยผมผมรู้ข้อมูลเนี่ยเพื่อนผมจนเกษียณในกรมการข้าวอ่ะ ถามว่ามันได้พันข้าวมาพันอย่างไอ้ผมแปดสิบเนี่ยนะมันใช้เงินเท่าไหร่ สิบล้านเอาไม่อยู่หรอกพันเดียวเนี่ยนะสิบกว่าล้านเนี่ยนะ แล้วเรามีพันต้องเป็น สองร้อยพันเนี่ย คิดเป็นเงินกี่ล้าน
ก็นั่นเอง
แล้วมันให้สักบาทไหมมันไม่ให้หรอกเราทำเหนื่อยแทบตายเลยมันไม่ให้สักบาทแต่ว่าเอาไปใช้ไหมไม่เอาไปใช้เลย มันจะเอาของไม่ดีให้ชาวบ้านใช้ ไปหวังพึ่งอะไรมาได้
อย่างอย่างนี้ต้องต้องต้อง
ชาวบ้านต้องมาใช้กันเอง
ไอ้พวกสภาเกษตรนี่มันต้องเอาเข้าไปพูดเลยประเด็น
เกษตรมันไม่มีคนของเราหรอกเชื่อเขาล็อกตัวไว้หมดแล้วนี่ไม่จะไปหวังเลยนะสภาเกษตรกรนี่นะอย่าไปคิดว่าเป็นคนของเรานะ
เป็นสภาเกษตรต้อง
มันล็อกตัวระดับจังหวัดไว้หมดแล้ว ขึ้นไประดับหมู่บ้านเนี่ยนะโอเคคนของเรานะตำบลอาจจะของเรานะพออำเภอชักน้อยนะพอขึ้นจังหวัดเนี่ยไม่เหลือเลยมันล็อกไว้หมดเลยทั้งทั้งประเทศนี่แหละ
เป็นเรื่องสำคัญนะเรื่อง
เพราะนั้นอย่าไปเชื่อว่าพวกนี้จะพูดให้ให้เกษตรกรไม่ใช่หรอกพูดตามใบสั่งของนักการเมืองกับของบริษัททั้งนั้นแหละ
คืออย่างท่านอาจารย์ว่าคือข้าวดีเนี่ยมันมันมันไอ้แค่ ของนักการเมืองแค่ผลพลอยได้เห็นไอ้ไอ้เงินแค่นิดเดียวมาทำเนี่ยโอ้โหปัญหาตอนนี้ชาวนาโอ้โห
ทีนี้เดียวแหละแล้วมันไม่รับผิดชอบหรอก
จะจะจะขาดทุนทำนาขาดทุนก็เพราะไอ้ตรงเนี้ย
เสียหายไปกี่พันกี่หมื่นล้านเนี่ย
โอ
ไม่รับผิดชอ้บเลย
มันมหาศาลนะข้าววิดีตอนเนี้ยคนมีแต่คนบ่นทุกคนเลย
โห บนทั้งนั้นแหละแล้วส่งออกก็โดนตัดราคา
ไล่ได้แค่ห้าสิบถังหกสิบถังเองตอนเนี้ยมันล้มทับข้าวล่ามหมดเลยผมทำผมรู้เลย
เสียหายเท่าไหร่ไม่รู้เลย
ขนาดปีที่แล้วผมทำนะ มีดีดมาเอาปั่นทิ้งแม่งวานใหม่ วานใหม่ผมใส่ข้าวอายุเก้าสิบวันไป
มันก็ขึ้นทัน
ข้าวเก้าสิบวันไปขนาดมันออกรวงมายังไม่ทันจะได้ได้แก่เท่าไหร่น้ำ
นะ
ฉี่
ท่วมราบหมดเลย
อืม
ฮะ
ปีนี้ไปดูเดี๋ยวโอ้โหมันก็จะขึ้นมาเต็มอีกขนาด
เต็มมาหมด ในดินมันอีกหลายปี
ผมตัดนะไปสามรอบอ่ะ
สิบปีก็ไม่หมดในดินอ่ะ
ตัดไปสามรอบยังไม่หมดเลยเนี่ย
มันมันอยู่ในดินได้เป็นสิบสิบปีอ่ะไม่ไม่ตายมันเก่ง
ใช่พออาจารย์อาจารย์ก็ของผมเนี่ย
ไม่หมดหรอก
สามเดือนเนี่ยน้ำท่วมอยู่เนี่ย
ไม่ตาย
พอพอน้ำลดผมไปหว่านข้าวปลูกอย่างดีนะผมไปเนี่ย
ฮะ
พอออกรวงมาอีดีทั้งนั้นเลย
ในดินนั่นแหละ
ก็เนี่ยเนาะ
เออพอเก็บเกี่ยวก็ร่วงแดงเถือกเลยอ่ะ
ตัวดีเลย
ก็ไอ้ข้างน้ำผมเนี่ยคือมันแบบว่า
งงเลยผมบอก
มันเก่ง
ลักษณะถือว่าข้าวท่วมหมดนะไม่ได้เกี่ยวเทือกเทือกไม่ได้ทำนะไปถึงก็ ข้าวไปหว่านผลสุดท้ายโอ้โหเสียปีไปปีนี้ไม่ได้ไม่ได้ข้าวสักเม็ดเลยต้องเอายาฆ่าหญ้าไปฉีดทิ้งหมดเลยปนี้ดีดทั้งนาหมดเลย
อีดีทั้งนา
ทั้งอีดีดทั้งข้าวไปหว่านไม่รู้ผสมมาเสียอีดีดมากกว่าข้าวอีก
แล้วอีดีดเนี่ยอย่าไปอย่าไปคิดว่าพันเดียวนะอีดีดเนี่ยมันต้อง
ฟางเลย
มีหลายสายพันธุ์
กี่ปีแล้วใช่ไหม
ครับ
แล้วมันเนี่ย ผสมข้ามไปข้ามมาแล้วจนกระทั่งเป็นแปดชั่วสิบชั่วนี่นะมันมีเป็นร้อยๆเพราะฉะนั้นเราจะตัดไอ้สูงไอ้เตี้ยก็มีนะ
อืม
จะไอ้ที่มันร่วงง่ายไอ้ไม่ร่วงไม่ง่ายก็มีนะจะเอาแดงออกไอ้ขาวก็มี